ปลา บลา บลา บินกลับสหรัฐด่วน เข้าแจ้งความจับหลังจากโดนอดีตโปรดิวเซอร์และผู้กำกับมิวสิกวิดีโอของเพลงสะบัดบ๊อบและเพลงเธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์ยักยอกทรัพย์ เป็นเรื่องที่ทำให้ปวดหัวกันเลยทีเดียว เมื่อนักร้องสาวปลา บลา บลา ได้รับใบแจ้งยอดค่าบัตรเครดิต เจ้าตัวถึงกับช็อกที่มียอดเรียกเก็บเข้ามาถึงเกือบเป็นล้านบาท และยอดค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บมานั้นเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ หลังจากที่ได้รับใบแจ้งยอด เจ้าตัวก็รีบติดต่อไปทางบัตรเครดิต พร้อมได้ยืนยันว่าตนไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะบัตรเครดิตอยู่กับตัวที่เมืองไทย แต่ยอดบัตรเครดิตเข้ามานั้นอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แต่ล่าสุดสาวปลา บลา บลา ก็ได้บินไปยังอเมริกาเพื่อไปจัดการเรื่องราวดังกล่าวแล้ว พร้อมเข้าแจ้งความยังสถานีตำรวจที่อเมริกา กับอดีตโปรดิวเซอร์และผู้กำกับ เอ็ม วี เพลงสะบัดบ๊อบ และเธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์ของสาวปลา บลา บลา นั่นเอง โดยข้อหาลักลอบขโมยใช้บัตรเครดิต ซึ่งตำรวจรับแจ้งเป็นคดีอาญา